สวัสดีครับ สวัสดี นะนักตกปลาทุกท่านครับ สวัสดีวันนี้วันศุกร์ที่ 27 เวลา เที่ยง 28 นาทีนะครับ ตอนนี้ ผมมีปัญหานิดหน่อยกับ การแจกรางวัลที่ให้มันโปร่งใส คือผมไปดูในแพลตฟอร์มของ YouTube อะครับ เขาบอกว่าการไลฟ์สด สามารถทำได้ภายใน 24 ชั่วโมง ผมไม่เข้าใจ ผมไม่เคยไลฟ์มาก่อน แล้วก็เข้าไปดูในเพจ Facebook เขาบอกเพจต้องสร้างอย่างน้อยเท่าไหร่นะ 60 วันเหรอ แล้วก็มีผู้ติดตาม อย่างน้อย 100 คนถึงจะไลฟ์ได้ เป็นปัญหาเลยทีนี้ ผมจะทำไงให้มันโปร่งใสเนี่ย ผมไม่มีวิธีจริงๆ ผมยังนึกไม่ออก ก็ ผมขออนุญาต ใช้คลิปนี้เลยแล้วกันนะครับ ตอนนี้มีผู้ติดตาม อยู่ที่ 90 กว่าคน มี นะ น้องๆร่วมกิจกรรม แจกคันเบ็ดอยู่ 2 ท่าน แล้วก็เป็นหัวจิกปลายยางนะครับ เดี๋ยวผมส่งไปให้ ที่เข้ามาคอมเมนต์ในนี้ เดี๋ยวผม หมุนกล้องให้ดูนิดนึง ตรงนี้นะครับ 2 ท่าน เป็น โอเค เป็นน้า พิสิทธิ์ FC จาก กำแพงเพชร 1 ท่านนะครับ อยู่หมายเลข1นะ แล้วก็ เมนที่2คุณอะไรอะคุณฤทธิ์ นาราวิทย์ ถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับ อยู่หมายเลข2นะครับ ผมจำเป็นต้องใช้ การอัดคลิปจริงๆครับ ผมไลฟ์สดไม่ได้ ต้อง ขอโทษนะด้วยนะที่มันโปร่งใสกว่านี้ไม่ได้ <laughs> ผมอยากไลฟ์ แล้วก็จับรางวัลไงให้มันโปร่งใสที่สุด ก็ ตอนนี้เอาแบบนี้ไปก่อนเนาะ ต้องขออภัยจริงๆนะครับ แต่ ทั้งสองท่านเนี่ยผมไม่รู้จักมาก่อนแน่ๆ 100% ไม่ใช่เพื่อนผม ไม่ใช่เพื่อนที่รู้จักกันด้วย ผมยืนยันได้ครับอันนี้ ก็เอาเป็นว่าผมบริสุทธิ์ใจแล้วกันนะตอนนี้ โอเคผมจะให้อย่างนี้นะครับ หมายเลข1เป็นสีแดง หมายเลข2เป็นสีเขียว รางวัลเดี๋ยวผมจะใส่ไปในนี้ ในกระป๋องนี้อย่างนี้ รางวัลแรกที่ผมจะจับ เป็น รางวัลคันเบ็ดละกัน อีกหนึ่งเหรียญที่ไม่ได้จับขึ้นมานั่นคือหัวจิกปลายยางนะครับ แล้วหลังจากจับเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะทักไปใน Facebook นะครับใน Messenger เพื่อขอที่อยู่แล้วเดี๋ยวผมจะจัดส่งให้ น่าจะจัดส่งให้นะประมาณ เดี๋ยววันนี้ผมต้องเดินทางไปพรุ่งนี้ผมมีตกปลา วันเสาร์อาทิตย์ตกปลา วันจันทร์กลับ ถ้าไม่วันอังคารก็วันพุธนะครับเดี๋ยวผมจะส่งให้ โอเคนะครับงั้นเดี๋ยวเริ่มกันเลยนะผมใส่ไปละอันนี้นี่เขย่า โอเคครับ ผมจับแล้วนะฮะ รางวัลคันเบ็ดได้แก่ สีแดงครับผม เมื่อกี้ผมบอกว่าสีอะไรนะเดี๋ยวผมไปย้อนดูก่อนผมลืม ผมความจำสั้นสีแดงนะ สีแดงได้รางวัลคันเบ็ด ไปนะครับสำหรับสีเขียว สีเขียวอันนี้นะครับ ได้หัวจิกปลายยางนะถ้า นะท่านไหนผิดหวังต้องขออภัยด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะทักไปนะครับแจกฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเดี๋ยวผมส่ง ออกค่าส่งให้ด้วย โอเคนะครับ สำหรับวันนี้แวะมาแจกแต่เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ ต้องไปย้อนดูอีกผมลืมจริงๆผมความจำสั้นมาก ต้องขออภัยด้วยเดี๋ยวขอไปย้อนดูครับว่า หมายเลขอะไรได้สีแดง โอเคครับบ๊ายบาย